รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เรื่องเล่าจากชุมชน สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เรื่องเล่าจากชุมชนนะคะจะพาคุณผู้ชมค่ะย้อนเวลาลำลึกถึงเรื่องราวที่น่าประทับใจและก็น่าสนใจซึ่งตอนนี้นะคะตุ๊กตาพาคุณผู้ชมค่ะมาอยู่ที่พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่ตำบลดอนเจดีย์อำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีค่ะณที่แห่งนี้นะคะไม่ใช่เป็นเพียงแค่สถานที่ท่องเที่ยวค่ะแต่ว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ยยังเป็นสถานที่ซึ่งมีความสำคัญทางด้านของประวัติศาสตร์ของชาติไทยเพราะว่าสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงทำสงครามยุทธหัตถีชนะพระมหาอุปราชากษัตริย์แห่งพม่าทำให้อยุธยาเนี่ยเป็นอิสระจากพม่าซึ่งคุณผู้ชมหลายๆท่านเนี่ยก็อาจจะยังไม่รู้เรื่องราวเหล่านี้ในวันนี้ค่ะตุ๊กตาจะพามาสัมผัสกันนะคะและในปีนี้นะคะก็จะมีการจัดงานเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนเรศวรมหาราชค่ะเป็นงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ แล้วงานก็จะจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบแปด จนถึง ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ณ พระบรมราชานุสาวรีย์ ตำบลดอนเจดีย์ อำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี ที่สำคัญคุณผู้ชมค่ะงานนี้ชมฟรีตลอดงานค่ะ
ขอเชิญเที่ยวงานเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนเรศวรมหาราช สิบแปด มกราคม เจ้าคุณธงชัย วัดไตรมิตร ประธานเจ้าพิธีบวงสรวงดวงพระวิญญาณและพิธีเททองหล่อพระกิ่งนเรศวรยุทธหัตถี ในวันทำพิธีมอบผ้ายันธงชัยนวหรคุณ และพบกับหมอลักษณ์ฟันธงอ่านองค์การเบิกฟ้าดินช็อปชิมสินค้าโอท็อปและกระทบไหล่ศิลปินลูกทุ่งชื่อดังอีกมากมาย สิบแปดถึงยี่สิบเจ็ด มกราคม ณ พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชจังหวัดกาญจนบุรีชมฟรีตลอดงานขอเชิญเที่ยวงานเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนเรศวรมหาราช สิบแปด มกราคม เจ้าคุณธงชัย วัดไตรมิตร ประธานเจ้าพิธีบวงสรวงดวงพระวิญญาณและพิธีเททองหล่อพระกิ่งนเรศวรยุทธหัตถี ในวันทำพิธีมอบผ้ายันธงชัยนวหรคุณ และพบกับหมอลักษณ์ฟันธงอ่านองค์การเบิกฟ้าดินช็อปชิมสินค้าโอท็อปและกระทบไหล่ศิลปินลูกทุ่งชื่อดังอีกมากมาย สิบแปดถึงยี่สิบเจ็ด มกราคม ณ พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชจังหวัดกาญจนบุรีชมฟรีตลอดงาน
พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช สร้างในวโรกาสมหามงคล พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช หรือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ทรงมีพระชนมายุครบหกรอบ เมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และเพื่อเป็นการถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติในวโรกาสครบรอบ สี่ร้อย ปี แห่งชัยชนะที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราช เสด็จกรีธาทัพ ผ่านกาญจนบุรีไปทรงยึดกรุงหงสาวดี เมื่อปี พศสองพันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง สถานที่ตั้งพระบรมราชานุสาวรีย์เป็นสถานที่ที่เชื่อกันว่า สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทรงทำสงครามยุทธหัตถี ชนะสมเด็จพระมหาอุปราชาของพม่า หลักฐานที่ค้นพบเต็มไปด้วยวัตถุโบราณที่ใช้ในการทำสงคราม ทั้งเครื่องศาสตราวุธ เครื่องประดับช้างม้า ลูกประคำม้า เครื่องประดับช้าง ตราม้าศึกและกระสุนปืน คุณผู้ชมคะ และที่อยู่ด้านหลังพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ก็คือเจดีย์ยุทธหัตถีค่ะ เชื่อกันว่าสมเด็จพระนเรศวรทรงกระทำยุทธหัตถี ชนะสมเด็จพระมหาอุปราชากษัตริย์แห่งพม่า สมเด็จพระนเรศวรท่านก็ทรงโปรดให้ก่อพระเจดีย์ขึ้นองค์หนึ่ง ตรงที่พระองค์ได้ทรงชนช้างกับพระมหาอุปราชาไว้เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติค่ะ เจดีย์ยุทธหัตถี คือเจดีย์ที่ก่อขึ้นเพื่อระลึกถึงวีรกรรมการชนช้างของสมเด็จพระนเรศวร พระมหากษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยา กับพระมหาอุปราชา แม่ทัพพม่าที่ยกทัพเข้ามาตีกรุงศรีอยุธยาในพศสองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า โดยพระมหาอุปราชายกทัพเข้ามาทางด่านเจดีย์สามองค์ จังหวัดกาญจนบุรี สมเด็จพระนเรศวรยกทัพออกไปต้านทัพพม่าที่หนองสาหร่าย เมืองสุพรรณบุรี ทั้งสองพระองค์ขับช้างทรงชนกัน พระมหาอุปราชาเสียทีถูกสมเด็จพระนเรศวรฟันด้วยของง้าวจนสิ้นพระชนม์ กองทัพพม่ายกทัพกลับไปพร้อมพระศพของพระมหาอุปราชา สมเด็จพระนเรศวรมีชัยชนะในสงครามยุทธหัตถีในครั้งนั้น พระเกียรติยศเป็นที่เลื่องลือ สมเด็จพระนเรศวรโปรดให้ก่อพระเจดีย์ขึ้นองค์หนึ่ง ตรงที่พระองค์ได้ทรงชนช้างกับพระมหาอุปราชาไว้เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติ คุณผู้ชมคะเราเนี่ยได้เดินทางออกมาเพียงแค่ห้าร้อยเมตรเท่านั้นนะคะก็จะมีเจดีย์ขนาดเล็กอยู่สามองค์ค่ะตั้งอยู่กลางทุ่งซึ่งตามปกติแล้วเนี่ยนะคะเจดีย์เนี่ยเขาจะต้องสร้างขึ้นในวัดแต่ว่าเจดีย์สามองค์นี้สร้างเอาไว้กลางทุ่งซึ่งใกล้กับเจดีย์เก่าแก่องค์แรกเลยล่ะค่ะเชื่อกันว่าเจดีย์สามองค์นี้นะคะสร้างขึ้นเพื่อเป็นการสักการะแด่ดวงวิญญาณของเหล่าทหารกล้าเหล่าแม่ทัพในกองจากศึกสงครามทั้งพม่าและไทยค่ะ
ขอเชิญเที่ยวงานเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนเรศวรมหาราช สิบแปด มกราคม เจ้าคุณธงชัย วัดไตรมิตร ประธานเจ้าพิธีบวงสรวงดวงพระวิญญาณและพิธีเททองหล่อพระ king naresuanยุทธหัตถี ในวันทำพิธีมอบผ้ายันธงชัยนวหรคุณ และพบกับหมอลักษณ์ฟันธงอ่านองค์การเบิกฟ้าดินช็อปชิมสินค้าโอท็อปและกระทบไหล่ศิลปินลูกทุ่งชื่อดังอีกมากมาย สิบแปดถึงยี่สิบเจ็ด มกราคม ณ พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชจังหวัดกาญจนบุรีชมฟรีตลอดงานขอเชิญเที่ยวงานเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนเรศวรมหาราช สิบแปด มกราคม เจ้าคุณธงชัย วัดไตรมิตร ประธานเจ้าพิธีบวงสรวงดวงพระวิญญาณและพิธีเททองหล่อพระ king naresuanยุทธหัตถี ในวันทำพิธีมอบผ้ายันธงชัยนวหรคุณ และพบกับหมอลักษณ์ฟันธงอ่านองค์การเบิกฟ้าดินช็อปชิมสินค้าโอท็อปและกระทบไหล่ศิลปินลูกทุ่งชื่อดังอีกมากมาย สิบแปดถึงยี่สิบเจ็ด มกราคม ณ พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชจังหวัดกาญจนบุรีชมฟรีตลอดงาน
คุณผู้ชมคะและภายในบริเวณพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชก็ยังมีพิพิธภัณฑ์ซึ่งจัดแสดงพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชค่ะซึ่งตุ๊กตาเนี่ยก็จะพาคุณผู้ชมเข้าไปชมด้านในว่ามีอะไรกันบ้างตามมาเลยค่ะ
พิพิธภัณฑ์พระราชประวัติสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ตั้งอยู่ภายในบริเวณพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช เป็นพิพิธภัณฑ์ที่จัดแสดงพระราชประวัติ พระราชกรณียกิจของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช และเป็นสถานที่จัดแสดงข้อมูลเกี่ยวกับการก่อสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ที่ตำบลดอนเจดีย์จังหวัดกาญจนบุรี และข้อมูลเกี่ยวกับโบราณสถานเจดีย์ยุทธหัตถี รวมทั้งมีการจัดแสดงโบราณวัตถุที่ขุดค้นพบภายในบริเวณโบราณสถานเจดีย์ยุทธหัตถี และบริเวณใกล้เคียง ซึ่งเป็นหลักฐานที่แสดงว่าบริเวณสถานที่แห่งนี้มีความเกี่ยวข้องกับสงครามไทยกับพม่า หงสาวดีในสมัยอยุธยา ซึ่งมีผู้สันนิษฐานว่าเป็นสถานที่กระทำยุทธหัตถีของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชค่ะ
คุณผู้ชมคะถัดจากพิพิธภัณฑ์นะคะก็จะมีในส่วนของนิทรรศการค่ะซึ่งเป็นนิทรรศการที่แสดงเรื่องราวพระราชกรณียกิจหรือว่าประวัตินะคะของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชรวมไปถึงก็จะมีในส่วนของ วัตถุโบราณของเก่านะคะซึ่งมีอายุเนี่ยคาดว่าน่าจะประมาณสี่ร้อยกว่าปีนะคะที่สำคัญจะมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวคุณผู้ชมเนี่ยตามตุ๊กตามาเลยนะคะด้านในเนี่ยนอกจากจะมีพระราชประวัติของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชแล้วก็จะมีอย่างที่บอกค่ะว่าอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในตู้เนี่ยก็จะเป็นกระพวนม้าและก็กระพวนช้างซึ่งเขาพบเจอในจุดบริเวณณที่แห่งนี้นะคะแล้วก็ชาวบ้านเนี่ยก็เลยนำมาบริจาคให้เพื่อที่ว่าจะได้เก็บเอาไว้เพื่อให้ดูกันในรุ่นของลูกหลานของเราต่อไปนะคะคุณผู้ชมคะต่อมาเนี่ยนะคะตู้นี้เนี่ยก็จะเป็นอาวุธที่ใช้ในการรบบนหลังช้างก็จะมีพวกขอพวกง้าวพวกหอกพวกดาบนะคะแล้วก็ทางด้านนี้ก็จะมีในส่วนของนี่เลยเครื่องถ้วยชามรามไหต่างๆที่ในสมัยอยุธยาเนี่ยเขาใช้กันนะคะตรงนี้เนี่ยก็จะมีโอ้โหกระบงกระบวยมีแบบ ขันโตกมีอะไรที่มันเป็นแบบว่าในสมัยก่อนนะคะต่อมาอันนี้ก็ ทางด้านนี้จะเป็นโซ่เก่าแล้วก็ถือว่าเป็นโบราณวัตถุด้วยเป็นอิฐด้วยนะคะส่วนทางด้านของตู้นี้ค่ะคุณผู้ชมตู้นี้เนี่ยก็จะเป็นส่วนที่เขาเรียกว่าเป็นอาวุธโบราณนะคะที่ใช้ในสงครามไทยพม่าในครั้งนั้นนะคะที่ยกทัพมาตีอยุธยาของเรานั่นเองค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นปืนค่ะชนิดเดียวกับที่เคยใช้ในสงครามยุทธหัตถีค่ะนี่อันนี้เป็นอะไรที่หายากมากเลยนะคะแล้วก็แน่นอนที่สุดก็ยังจะมีในส่วนของอ่ะอันนี้ก็เป็นการเขาเรียกว่าเป็นปืนใหญ่เนาะเป็นปืนใหญ่ขนาดเล็กนะคะสำหรับใช้ยิงบนหลังช้างนี่ ซึ่งหลายคนไม่เคยเห็นเราก็ให้คุณผู้ชมได้เห็นกัน
ขอเชิญเที่ยวงานเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนเรศวรมหาราช สิบแปด มกราคม เจ้าคุณธงชัย วัดไตรมิตร ประธานเจ้าพิธีบวงสรวงดวงพระวิญญาณและพิธีเททองหล่อพระ king naresuanยุทธหัตถี ในวันทำพิธีมอบผ้ายันธงชัยนวหรคุณ และพบกับหมอลักษณ์ฟันธงอ่านองค์การเบิกฟ้าดินช็อปชิมสินค้าโอท็อปและกระทบไหล่ศิลปินลูกทุ่งชื่อดังอีกมากมาย สิบแปดถึงยี่สิบเจ็ด มกราคม ณ พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช จังหวัดกาญจนบุรี ชมฟรีตลอดงาน ขอเชิญเที่ยวงานเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนเรศวรมหาราช สิบแปด มกราคม เจ้าคุณธงชัย วัดไตรมิตร ประธานเจ้าพิธีบวงสรวงดวงพระวิญญาณและพิธีเททองหล่อพระ king naresuanยุทธหัตถี ในวันทำพิธีมอบผ้ายันธงชัยนวหรคุณ และพบกับหมอลักษณ์ฟันธงอ่านองค์การเบิกฟ้าดินช็อปชิมสินค้าโอท็อปและกระทบไหล่ศิลปินลูกทุ่งชื่อดังอีกมากมาย สิบแปดถึงยี่สิบเจ็ด มกราคม ณ พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช จังหวัดกาญจนบุรี ชมฟรีตลอดงาน
คุณผู้ชมคะแล้ววันนี้นะคะก็ได้ฤกษ์งามยามดีค่ะเพราะว่าจะมีพิธีนะคะบวงสรวงถวายสักการะบูชาสมเด็จพระนเรศวรมหาราชซึ่งตุ๊กตาจะพาคุณผู้ชมนะคะได้ชมบรรยากาศทั่วๆภายในงานค่ะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีค่ะนั่นก็คือท่านศักดิ์สมบุญโตนั่นเองนะคะท่านสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีพี่ๆด้วยนะคะทุกท่านเลยท่านค่ะตุ๊กตาต้องรบกวนถามท่านเกี่ยวกับวัตถุประสงค์ในการจัดงานเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนเรศวรมหาราชค่ะ
ครับ เอ่อวัตถุประสงค์อันยิ่งใหญ่คือว่าพี่น้องชาวจังหวัดกาญจนบุรี และผมเข้าใจว่าเอ่อทั้งประเทศ
ใช่ค่ะ
และสำหรับคนที่เป็นคนไทยเนี่ย จะระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของอดีตบูรพกษัตริย์ทุกพระองค์นะครับ โดยเฉพาะบริเวณที่ที่เรายืนแห่งนี้เป็นที่กระทำการยุทธหัตถีของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม สองพัน หนึ่งร้อยสามสิบห้า
ค่ะ
สี่ร้อยกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยทำให้ลูกหลานคนไทยและอยู่ปัจจุบันเนี่ยอยู่กันอยู่สุขๆสบาย เพราะนั้นทุกคนจะนึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชและ
ใช่
บูรพมหากษัตริย์ทุกองค์ที่ได้ทรงสร้างสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างประเทศเราให้ให้อยู่เป็นปึกแผ่นจนปัจจุบันนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วภายในงานถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยมาชมเนี่ยจะได้เห็นอะไรบ้างคะ
โอปีนี้ถือว่าเราร่วมกันหลายๆหลายๆส่วนนะฮะไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานราชการ
ค่ะ
ทุกกระทรวง ยี่สิบ กระทรวงหลัก
อืม
ทหารตำรวจฝ่ายปกครององค์กรทั้งส่วนกลางส่วนภาคส่วนท้องถิ่นนะครับภาคเอกชน พ่อค้าประชาชนพระสงฆ์องค์เจ้านะครับ
อืม
ร่วมไม้ร่วมมือกันหมดเลยในการจัดงานปีนี้ก็บอกว่าปีนี้ยิ่งใหญ่กว่าปีที่ผ่านมาเพื่อเชิดชูในความยิ่งใหญ่ของสถาบันมหากษัตริย์นะครับจัดหลายๆอย่างเลยนะครับเช่น
ค่ะ มีอะไรบ้างคะ
ในวันที่ สิบแปดนะที่เป็นวันตรงในวันที่กระทำการยุทธีเนี่ย
ค่ะ
จะมีการพิธีเช้าเนี่ยตั้งแต่เช้าเรียกว่าตื่นขึ้นมาหกโมงเช้าเนี่ยจะมีพิธีทำ ถวายเครื่องราชสักการะ เรียกว่าชุดใหญ่ชุดชุดของข้าราชการทหารตำรวจเนี่ยเรียกว่าเครื่องแบบ
อ๋อ เต็มยศเลย
ปกติเต็มเรียกว่าเต็มที่เลยนะครับ
อืม
ถวายเครื่องราชสักการะหลังจากนั้นเนี่ยประมาณในช่วงประมาณสักเก้าโมงก็จะมีพิธีบวงสรวง
ค่ะ
พิธีบวงสรวงปีนี้ก็ ทำพิธีบวงสรวงพิธีพราหมณ์ที่ยิ่งใหญ่กว่าทุกปีนะครับ
โอ๊ย
แล้วก็พิธีสงฆ์พิธีสงฆ์ก็มีที่สำคัญคือ
ค่ะ
พิธีสงฆ์เนี่ยแปลราธานิพนธ์ท่านเจ้าคุณพระพรหมมังคลาจารย์
อืม
หรือที่เรียกว่าเจ้าคุณธงชัยวัดไตรมิตรเนี่ยมาเป็นประธาน
มาเลยเหรอคะอุ๊ยดีจัง
เป็นประธานในพิธีเรียกว่าเจ้าคุณธงชัยมาเนี่ยเขาจะเอาเอาพยัญของท่านเนี่ยมาแจกเลยนะ
อุ๊ย อันนี้ดีมากเลยอะ
มาแจกเลยเป็นหมื่นผืนนะตอนเช้ามาเนี่ยให้พี่น้องมาลงทะเบียนได้เลยลงทะเบียนบัตรประชาชนมา
ค่ะ
ตั้งแต่หนึ่งถึงหมื่นคนเนี่ยจะได้พยัญไป
เพราะฉะนั้นต้องมาให้ทันภายในหมื่นคนนะคะถึงจะได้ผ้ายันของเจ้าคุณธงชัยนะคะ
ในหมื่นคนนะครับ ครับ
ค่ะ
นอกจากเจ้าคุณธงชัยแล้วเนี่ย
ค่ะ
ก็จะมีเนื่องจากปีนี้เป็นปี เป็นปีละกาเป็นปีละกาเนี่ยเป็นปีไก่เนี่ยเป็นที่ทราบกันว่าสมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงโปรดไก่โปรดกีฬาชนไก่และปีนี้เป็นปีตรงนะเป็นปีละกาเราก็เชิญหมอลักษณ์ฟันธง
ปีไก่พอดีเลย มาก อ๋อหมอลักษณ์ก็มา
มาในงานเนี่ยหมอลักษณ์ก็มาหมอลักษณ์มาจะมาทำพิธี ถ้าใครเกิดปีละกาก็ดีแล้วใครเกิดปีชงก็จะมีทำพิธีแก้ชงเสริมชงเสริมดวงให้
แก้ชงด้วยอุ๊ย ด
ในบริเวณที่อย่างนี้นะครับ
ี ค่ะ
แล้วก็จะมีเรียกว่ามีการ ปลุกเสก
อ
คือืทำก็ทำเป็นเหรียญหรือเป็นพระกริ่ง
ม
พระกริ่งสมเด็จพระนเรศวรยุทธหัตถีเนี่ยเรียกว่าจะเริ่มพิธีเททองเป็นจำนวนกันขึ้นในวันวันที่สิบแปดนี่นะครับ
ค่ะ อ๋อคือจะเกิดขึ้นในวันที่ สิบแปดเลย
สิบแปดเนี่ยเรียกเป็นพิธีใหญ่นะครับ
ค่ะ
และในช่วงเย็นก็จะมีพิธีเปิดเปิดงานอย่างยิ่งใหญ่นะครับว่าเป็น
อืม
เรียกว่างานปีนี้เนี่ยมีหลายๆอย่างในในภาคข้างวันกลางคืนกลางคืนเนี่ยแน่นอนปีนี้เราเราไม่ได้จัดแสงสีเสียงเตรียถีมานานปีนี้จัดแสงสีเสียงตั้งแต่คืนวันที่สิบแปดเป็นต้นไป
ค่ะ โอ
ถึงวัน้ที่ยี่สิบเจ็ดเรียกว่าสิบ สิบคืนนะครับสิบแปดถึงยี่สิบเจ็ดเนี่ยมีแสงสีเสียง
ค่ะ สิบวันสิบคืน อา
มีแสดงประวัติศาสตร์ของชาติไทยโดยเฉพาะในการกระทำยุทธีของเสด็จพระนเรศวรมหาราชครับ
ค่ะ
มีการแสดงของศิลปวัฒนธรรมซึ่งเข้าเราเข้าใจดีว่าเป็นเป็นเลือดเนื้อเชื้อไข ผลผลิตของสมเด็จพระนเรศวรเนี่ย
ค่ะ
ศิลปวัฒนธรรมของคนจังหวัดกาญจนบุรีทั้ง สิบสามอำเภอเนี่ยก็จะมาแสดง
ที่นี่เลย
ทุกคืนเลยทุกคืนเลยนะครับทั้ง
โอ
สิ้บสามอำเภอเกือบร้อยตำบลเกือบพันหมู่บ้านเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
จะมีใครมีอะไรมีลำเยยมีมี
การละเล่นของแต่ละตำบลเนี่ยนะ
มีปีกาผ้ามีการเล่นนะครับ มีลำวงย้อนยุคมีอะไรต่างๆที่ในจังหวัดกาญเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
มีเนี่ยมีของมีพี่น้องมอญพี่น้องกะเหรี่ยงพี่น้องผมอะไรต่างๆเนี่ย
หาดูยากนะ
อนุญาตเอามานี่หมดเลย
ค่ะ
โครงการพระราชดำริของของในหลวงและการที่ข้าวหลายๆโครงการเนี่ยจะมาแสดง
อุ้ยดีจัง
รวมทั้งเอาผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้น
ขึ้นชื่อ
ของพี่ ขึ้นชื่อของพี่น้องชาวจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยเช่น
ค่ะ
เอส เอ็ม อี โอ ท็อป ของ
อุ้ยน่าสนใจ
แปรรูปของกระทรวงเกษตรเนี่ยเรียกว่ามาครบนะครับ
ค่ะ อุ้ยดีจัง
รวมทั้งการแสดงที่ดังๆคอนส่งคอนเสิร์ตเนี่ยมีทุกคืนเลยครับ
สิบวันสิบคืนจัดแน่นแล้วก็จัดเต็มมาก
ครับ ครับ จัดเต็มเลยครับ
เรียกว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมมางานนี้เนี่ยคุ้มมากๆ แล้วก็ยังได้มารู้จักกับประวัติศาสตร์ที่กว่าที่จะมีแผ่นดินของเราที่สมเด็จพระนเรศวรท่านทรงกระทำยุทธหัตถีด้วยใช่ไหมคะ
แล้วเราก็เปิดให้มีการ กราบไหว้บูชา
ค่ะ
ทางอนุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรทั้งเจดีย์ด้านหลังนี้
ค่ะ
ทั้งศาลสมเด็จพระนเรศวรรวมทั้งเปิดโอกาสให้ท่านได้ร่วมกัน บริจาคเข้าสมทบทุนซึ่งเรามีโครงการที่จะปรับปรุงบริเวณสถานที่เนี่ยให้โอ
อืม ค่ะ
อาร์ สมพระเกียรติแต่ไม่มีการบังคับแล้วแต่จิตศรัทธาจิตศรัทธา
ค่ะแล้วแต่จิตศรัทธาท่านผู้ว่าขาทำไมคนไทยไม่ควรพลาดงานนี้
เพราะว่ามีคำอยู่คำที่เป็นคำที่ท่านเจ้าคุณธงชัย บอกว่าผู้ว่า ถ้าใครได้อยากได้รับชัยชนะให้มาที่นี่
นี
ใครอ่ ยากได้รับชัยชนะให้มาที่นี่เพราะเป็นสถานที่แห่งความชนะ
ค่ะผู้ว่าฝากเชิญชวนค่ะคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่แล้วก็สนใจที่อยากจะมาที่นี่ค่ะ
ครับ ครับ ก็ต้องคือมานี่ไม่มาไม่ยากนะครับอำเภอนี้สถานที่ตรงนี้อยู่ในอำเภอพนมทวนถ้ามาจากกรุงเทพมาได้สองทางคือมาทางด้านทางอำเภอบางเลนกำแพงแสนแล้วก็มาอำเภอพนมทวนนะครับห่รือมาทาง
ง่ายมาก ค่ะ ใกล้นิดเดียวเอง ใช
บ้านโป่งนครนครปฐมบ้านโป่งราชบุรีมาอำเภอท่าท่าม่วงท่ามากาก็เลี้ยวเข้ามานี่นะท่ามะกาเลี้ยวเข้ามานี่ก็ไม่ไม่ไกลนะครับถ้าห่างจากกรุงเทพมหานครก็ประมาณ
ค่ะท่ามะกาแล้วก็เลี้ยวใช่ไหมคะ
ร้อยกิโลบวกลบครับ
นี่ไม่ไกลคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นเนี่ยฝากคุณผู้ชมด้วยนะคะ งานจัดขึ้นในวันที่ สิบแปด เนาะถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ดนะคะนี่แหละค่ะ
มกราคมนี้ครับ
เชิญชวนเลยนะคะ ที่ตำบลดอนเจดีย์อำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีแห่งนี้ ที่พระบรมราชานุสาวรีย์ของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณท่านผู้ว่ามากๆนะคะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณพี่ๆทุกคนค่ะ
ขอเชิญเที่ยวงานเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนเรศวรมหาราช สิบแปด มกราคม เจ้าคุณธงชัย วัดไตรมิตร ประธานเจ้าพิธีบวงสรวงดวงพระวิญญาณและพิธีเททองหล่อพระ king naresuan60 ในวันทำพิธีมอบผ้ายันธงชัยนวหรคุณ และพบกับหมอลักษณ์ฟันธงอ่านองค์การเบิกฟ้าดินช็อปชิมสินค้าโอท็อปและกระทบไหล่ศิลปินลูกทุ่งชื่อดังอีกมากมาย สิบแปดถึงยี่สิบเจ็ด มกราคม ณ พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชจังหวัดกาญจนบุรีชมฟรีตลอดงานขอเชิญเที่ยวงานเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนเรศวรมหาราช สิบแปด มกราคม เจ้าคุณธงชัย วัดไตรมิตร ประธานเจ้าพิธีบวงสรวงดวงพระวิญญาณและพิธีเททองหล่อพระ king naresuan60 ในวันทำพิธีมอบผ้ายันธงชัยนวหรคุณ และพบกับหมอลักษณ์ฟันธงอ่านองค์การเบิกฟ้าดินช็อปชิมสินค้าโอท็อปและกระทบไหล่ศิลปินลูกทุ่งชื่อดังอีกมากมาย สิบแปดถึงยี่สิบเจ็ด มกราคม ณ พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชจังหวัดกาญจนบุรีชมฟรีตลอดงาน
คุณผู้ชมคะนับว่าเป็นสถานที่แห่งหนึ่งนะคะที่มีความศักดิ์สิทธิ์ควรค่าแก่การมาศึกษาถึงเรื่องราวของสถานที่แห่งนี้ซึ่งมีความสำคัญกับประวัติศาสตร์ของชาติไทยค่ะที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชของเราเนี่ยทรงทำศึกสงครามยุทธหัตถีชนะพระมหาอุปราชากษัตริย์ของพม่าทำให้กรุงศรีอยุธยาของเราเนี่ยเป็นอิสระจากพม่าและทำให้ประเทศชาติไทยของเราเนี่ยไม่ตกเป็นเมืองขึ้นของใครทั้งนั้นหรือว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะมาสักการะสักครั้งหนึ่งกับดินแดนที่เรียกได้ว่าศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ค่ะโดยในปีนี้เนี่ยนะคะจะมีการจัดงานเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนเรศวรมหาราชประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบโดยงานจะเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ สิบแปดถึงยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะณพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชตำบลดอนเจดีย์อำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีแห่งนี้ที่สำคัญงานนี้ชมฟรีตลอดงานนะคะคุณผู้ชมคะแล้วกลับมาพบกับเรื่องราวดีๆที่น่าสนใจทุกซอกทุกมุมทุกเรื่องราวกับชุมชนและก็ต้องติดตามชมเรื่องราวจากชุมชนนะคะทุกวันเสาร์เวลาบ่ายสี่โมงครึ่งวันนี้สวัสดีค่ะ